The Legend of Futian ตอนที่ สองพันเก้าสิบห้า วันแห่งพิธีบูชายัญ อาวุโสมาลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดต่อเมื่อหลายปีก่อนผู้ฝึกตนจากที่ต่างๆได้รุมล้อมเข้ามาในหมู่บ้านนอ หมู่บ้านฝางอาจไม่มีอยู่อีกต่อไปหากไม่ใช่เพื่อการคุ้มครองของอาจารย์ถึงกระนั้นชาวบ้านก็ไม่สามารถอยู่ในนี้ได้ตลอดไปหลายคนกระตือรือร้นที่จะออกไปดูโลกภายนอก หมู่บ้านฝางได้รับความสนใจจากผู้คนทั่วโลกเนื่องจากชื่อเสียงได้แผ่ขยายไปทั่วกองกำลังระดับสูงทั้งหมดในแคว้นสร้างชิงจับตาดูเราเราอาจกันไม่ให้เข้าไปแต่เราไม่สามารถห้ามชาวบ้านไม่ให้ออกจากหมู่บ้านได้ทุกคน แม้ว่าผู้มีอำนาจนั้นจะกำหนดกฎเกณฑ์เพื่อปกป้องหมู่บ้านฝางแต่เขาก็ไม่อาจห้ามบุคคลภายนอกไม่ให้ต่อสู้กับชาวบ้านที่ออกจากหมู่บ้านไปแล้วหากเป็นกรณีนี้ทุกคนจากหมู่บ้านฝางจะกระทำการอย่างไร้ความปราณีและขุ่นเคืองโดยไม่ต้องรับโทษ ดังนั้นบางสิ่งจึงจำเป็นต้องเกิดขึ้นคนส่วนใหญ่ไม่อยากติดอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ตลอดไปโดยเฉพาะผู้ที่รู้วิธีฝึกฝนไม่อย่างนั้นทำไมพวกเขาถึงสนใจที่จะฝึกฝนตั้งแต่แรก เป็นผลให้หมู่บ้านและภายนอกค่อยๆเจ้าใจโดยปริยายและสร้างพันธมิตรขึ้นหมู่บ้านฝางให้คนนอกเข้ามาเยี่ยมมอได้แต่ก็ต้องช่วยเหลือชาวบ้านด้วย ตัวอย่างเช่นผู้คนจำนวนมากที่ออกจากหมู่บ้านอาจได้รับการสนับสนุนดูแลหรือแม้แต่เชิญจากกองกำลังภายนอกประสบการณ์ที่โชคร้ายของพ่อของเทียโถเป็นเพียงความผิดปกติเท่านั้น เย่ฟู่เทียนพยักหน้าเล็กน้อยตอนนี้เขาเข้าใจสถานการณ์ดีขึ้นเล็กน้อยแล้วบางครั้งผู้คนที่อาศัยอยู่ในโลกนี้ก็ไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาได้ โศกนาฏกรรมอาจเกิดขึ้นกับใครบางคนเพียงเพราะสมบัติที่เขาครอบครองและความริษยาที่เกิดขึ้นเว้นแต่หมู่บ้านฝางจะถูกป้องกันอย่างสมบูรณ์จากโลกภายนอกและชาวบ้านทั้งหมดไม่เคยออกจากบ้าน พวกเขาแทบจะห้ามคนนอกไม่ก้าวเข้ามาในหมู่บ้านได้ไม่มีใครสามารถออกไปและอยู่รอดในโลกภายนอกได้ถ้าหมู่บ้านฝางรุกรานกองกำลังระดับสูงทั้งหมดในแคว้นซ่างชิง เช่นเดียวกับที่อาวุโสมาพูดชาวบ้านอาจจะรู้สึกพึงพอใจกับขนาดของหมู่บ้านมากกว่าหากพวกเขาเป็นคนธรรมดาสามัญ อย่างไรก็ตามหมู่บ้านฝางเป็นสถานที่มหัศจรรย์ที่สร้างผู้ฝึกตนหลายคนที่มีความสามารถพิเศษหมู่บ้านเล็กเกินนอไปสำหรับพวกเขาพวกเขาถูกขังอยู่ที่นี่ตลอดไปได้อย่างไร เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับพวกเขาที่ต้องการเข้าสู่โลกภายนอก เจ้ารู้ไหมว่าทำไมผู้คนจากอาณาจักรรอบนอกถึงมาที่หมู่บ้านในเวลานี้โดยเฉพาะใช่ไหมผู้อาวุโสมาหันไปหาเย่ฟู่เทียนและถาม ข้าไม่รู้เย่ฟู่เทียนส่ายหัว สูญเสียคำพูดผู้อาวุโสมาพุ่งไปที่เย่ฟู่เทียนอย่างรวดเร็วผู้ชายคนนี้มาที่นี่โดยไม่รู้อะไรเลยได้อย่างไร ทำไมคนที่ส่งเขามาที่นี่จึงไม่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับหมู่บ้านฝางแก่เขา เพราะวันพิธีบูชายัญของหมู่บ้านฝางกำลังจะมาถึงหมู่บ้านมีวันบำเพ็ญกุศลทุกสี่ปีในวันนั้นบรรพบุรุษของหมู่บ้านฝางจะปรากฏตัวและทำปาฏิหาริย์อันศักดิ์สิทธิ์หมู่บ้านจะกลายเป็นอีกโลกหนึ่ง วันพิธีบูชายัญในทางเทคนิคเป็นเวลาเจ็ดวันและเป็นโอกาสที่สำคัญสำหรับหมู่บ้านบางคนจะมีความโลภหรือได้รับมรดกหรือตื่นขึ้นในวันนั้นนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเรา ผู้อาวุโสมายังคงอธิบายต่อไปว่าทุกๆสี่ปีผู้คนจำนวนมากจากอาณาจักรรอบนอกจะมาที่หมู่บ้านก่อนวันพิธีบูชายัญพวกเขาทั้งหมดเป็นผู้ฝึกตนที่มีอิทธิพล ชาวบ้านบางคนมีโอกาสเชิญพวกเขาให้เข้าร่วมในวันพิธีบูชายัญชาวบ้านทั่วไปจำนวนมากในหมู่บ้านแทบไม่มีโอกาสได้รับโอกาสในการฝึกฝนการทำงานร่วมกันกับบุคคลภายนอกสามารถเป็นประโยชน์ร่วมกันได้ ถ้าเป็นกรณีนี้การเชิญข้าเป็นแขกของเจ้าเจ้ารับประกันว่าข้าจะมีโอกาสเข้าร่วมในวันพิธีบูชายัญไหมเย่ฟู่เทียนถาม ใช่นั่นเป็นพื้นฐานอาวุโสมาพยักหน้าและพูดดังนั้นชาวบ้านทุกคนจึงต้องการเลือกลูกศิษย์และลูกหลานของตระกูลผู้มีอิทธิพลในอาณาจักรรอบนอกที่มีโชคลาภและทรัพยากร บุคคลภายนอกก็เช่นเดียวกันพวกเขาต้องการให้ตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในหมู่บ้านเป็นคุณภาพการมีลูกเรียนในสำนักเอกชนเป็นเครื่องบ่งชี้สถานะทางตระกูลที่ดีพวกเขามีโอกาสที่ดีกว่าที่จะประสบความสำเร็จในวันพิธีบูชายัญ ผู้อาวุโสมากล่าวเสริมว่านอกจากนี้คนนอกยังต้องการผูกมัดตระกูลที่มีอิทธิพลด้วยการเป็นพันธมิตรกับพวกเขาดังนั้นสมาชิกในตระกูลเหล่านี้จะเข้าร่วมกองกำลังเหล่านั้นหลังจากที่พวกเขาออกจากหมู่บ้านไปแล้ว เย่ฟู่เทียนพยักหน้าเล็กน้อยและเข้าใจมากขึ้น ดูเหมือนว่าหมู่บ้านฝางเป็นสถานที่แห่งปาฏิหาริย์จริงๆมิฉะนั้นกองกำลังระดับสูงในแคว้นซ่างชิงจะไม่สนใจมันมากนัก เจ้าต้องการโอกาสแบบไหนเย่ฟู่เทียนถามผู้อาวุโสมา ข้าไม่ต้องการอะไรสำหรับตัวเองข้าหวังว่าจะได้เห็นหลิงน้อยจะโชคดีกว่านี้ผู้อาวุโสมาหันกลับมาและชำเลือองมองที่หลิงน้อยซึ่งกำลังอยู่กับเซียชิงหยวนข้างหลังพวกเผ่ากาเขียนสงสัยว่าอาวุโสมาต้องการให้หลิงน้อยเป็นผู้ฝึกตนด้วยหรือไม่ วันพิธีบูชายัญอาจเปลี่ยนชะตากรรมของชาวบ้านได้อย่างแท้จริง วันไหนคือวันพิธีบูชายัญเย่ฟู่เทียนถาม มันเกือบจะอยู่ที่นี่มันไม่มีวันที่แน่นอนเราทุกคนจะรู้เมื่อวันนั้นมาถึงอาวุโสมาตอบเย่ฟู่เทียนไม่รู้จะพูดอะไรหมู่บ้านฝางเป็นสถานที่ที่น่าสนใจจริงๆแม้แต่วันพิธีบูชายัญก็ไม่มีวันที่แน่นอนชาวบ้านรู้แต่เพียงว่าวันนั้นมาถึงแล้ว เย่ฟู่เทียนอยากรู้เช่นกันว่าหมู่บ้านฝางจะเป็นอย่างไรในวันนั้น เย่ฟู่เทียนเริ่มรู้สึกกังวลน้อยเมื่อเขาได้เรียนรู้เรื่องราวเบื้องหลังแล้วหมู่บ้านแห่งนี้เป็นสถานที่ลึกลับแต่มันจะเปิดเผยตัวได้ทันเวลาสิ่งที่เขาต้องทำในตอนนี้คือรออย่างเงียบๆและอดทน ผู้อาวุโสมาดูเหมือนเจ้าจะมีอารมณ์ช่างพูดมีคนเดินผ่านพวกเขาบนถนนที่ปูด้วยหินซึ่งอยู่ไม่ไกลเขาหันกลับมามองเย่ฟู่เทียนและผู้อาวุโสหม่าซึ่งนั่งอยู่ที่ลานด้านหน้าและพูดกับพวกเขาด้วยรอยยิ้ม คนในหมู่บ้านทุกคนรู้ว่าเจ้าต้องการอะไรแต่เกิดอะไรขึ้นกับการอยู่ที่นี่ฝึกฝนไม่ได้แล้วไม่ทำไมเจ้าต้องดื้อรั้นอย่างนี้ไม่ควรคิดมาก ขณะพูดเขาก็มองไปที่เย่ฟู่เทียนและยิ้มอย่างพอใจชายคนนี้เป็นเพื่อนของอาวุโสมาเขามักจะคุยกับอาวุโสมาและรู้ความคิดของเขาดี ย้อนกลับไปในสมัยลูกชายและลูกสะใภ้ของอาวุโสมาเสียชีวิตเนื่องจากการฝึกฝนตอนนี้อาวุโสมาต้องการให้หลานสาวของเขาเป็นผู้ฝึกตนเช่นกัน ข้ารู้อาวุโสมายิ้มและตอบ แม้ว่าเจ้าจะมีความมุ่งมั่นแต่เจ้าอาจเสียโอกาสโดยการเลือกคนแบบสุ่มความพยายามทั้งหมดของเจ้าจะสูญเปล่าผู้อาวุโสมาเจ้าควรไปถามคนอื่นว่าตระกูลอื่นเชิญคนประเภทใดคนอื่นกล่าว อย่างไรก็ตามความคิดเห็นที่เย้ยหยันของคนคนนี้ดูเป็นมิตรน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดทุกคนในหมู่บ้านต่างกัน ผู้อาวุโสมายิ้มและพยักหน้าโดยไม่ตอบเมื่อถึงจุดนี้ชายหนุ่มก็เดินเข้ามาหาพวกเขาเย่ฟู่เทียนจำได้ว่าเขาคือฝางคุนซึ่งพวกเขาได้พบระหว่างทางฝางคุนมาจากตระกูลที่มีอิทธิพลซึ่งมีสถานะสูงในหมู่บ้านฝาง ฝางคุนสำรวจผู้อาวุโสมาและเย่ฟู่เทียนก่อนพูดว่าผู้อาวุโสมาท่านปู่ของข้าถามว่าเจ้าต้องการไปเยี่ยมบ้านของเราพร้อมกับเขาไหม เขาชี้ไปที่เย่ฟู่เทียน เจ้ากลับไปบอกปู่ของเจ้าได้ว่ามันไม่จำเป็นผู้อาวุโสมาส่ายหัวและตอบ เอาละฝางคุณพยักหน้าและพุ่งไปที่เย่ฟู่เทียนด้วยรูปลักษณ์แปลกๆเขาหันจมูกไปที่เย่ฟู่เทียนมาก่อนว่ากันว่าไม่มีใครต้องการเย่ฟู่เทียนเมื่อเขามาที่หมู่บ้านครั้งแรกมีเพียงอาวุโสมาเท่านั้นที่โง่พอที่จะเลือกเขา อย่างไรก็ตามตระกูลของฝางคุณดูเหมือนจะมีมุมมองที่ต่างออกไปและถึงกับขอให้เขามาเชิญผู้อาวุโสมาและเย่ฟู่เทียนไป ทำให้ฝางคุณแปลกใจมากพวกเขาปฏิเสธเขา ฝางคุณรู้สึกอายเล็กน้อยเขาหันกลับมาและจากไปทันที ข้าจะไปพักผ่อนข้างในอาวุโสมาลุกขึ้นยืนและพูดกับเย่ฟู่เทียนจากนั้นเขาก็เดินเข้าไปในห้อง เย่ฟู่เทียนยังคงนั่งบนเก้าอี้อย่างเงียบๆหลิงน้อยไปจับแขนของอาวุโสมาเพื่อช่วยเดินเซียฉิงหยวนนอนนั่งงอลงข้างๆเย่ฟู่เทียนและชำเลืองมองเขาจากนั้นเธอก็เอนหลังลงบนเก้าอี้และพูดกับเย่ฟู่เทียนว่าเราไม่ได้ผ่อนคลายมานานแล้ว ใช่เย่ฟู่เทียนยิ้มและพยักหน้าไม่สบายหรือเปล่า เซียชิงหยวนมองดูเย่ฟู่เทียนสั้นๆๆในชีวิตเธอไม่ต้องการอะไรมากเธอมีความสุขที่ได้อยู่ในหมู่บ้านแบบนี้กับเย่ฟู่เทียนไปตลอดชีวิตทุกวันไร้กังวลหรือขัดแย้ง เย่ฟู่เทียนสังเกตว่าเซียชิงหยวนกำลังจ้องมองเขาอยู่เขายิ้มและพูดว่าแม้แต่การล่าถอยแบบนี้ก็ยังเต็มไปด้วยวยเรื่องเลวร้าย เซียชิงหยวนไม่ตอบสนองในวันต่อมาเย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆได้เพลิดเพลินกับความสงบและเงียบสงบพวกเขาเดินเล่นในหมู่บ้านเป็นครั้งคราวและคุ้นเคยกับผู้คนและแผนผัง เย่ฟู่เทียนอยากจะไปเยี่ยมอาจารย์ที่สำนักเอกชนแต่เขาล้มเลิกความคิดนี้เพราะเขาไม่มีข้อแก้ตัวที่ดี คนสันโดษเช่นนั้นจะมาหาเขาอย่างแน่นอนถ้าเขาต้องการพบเขา The Legend of Futian ตอนที่ สองพันเก้าสิบหก อาณาจักรโบราณศักดิ์สิทธิ์ วันผ่านไปแม้ว่าจะมีความขัดแย้งในหมู่บ้านเล็กๆเป็นครั้งคราวแต่โดยรวมแล้วก็ยังสงบสุขไม่ค่อยจะมีความวุ่นวายมากนัก คนที่ควรจะมาจากโลกภายนอกได้เข้าไปในหมู่บ้านแล้วพวกเขาทั้งหมดได้รับคำเชิญจากชาวบ้านท้ายที่สุดแล้วผู้ที่สามารถเข้าไปในหมู่บ้านได้ล้วนเป็นคนโชคดีเมื่อถึงวันพิธีบูชายัญชาวบ้านยังต้องพึ่งพาและสร้างพันธมิตรกับผู้คนที่มีชะตากรรมอันทรงพลัง สำหรับผู้ที่มีชื่อเสียงในโลกภายนอกและมีชะตากรรมอันทรงพลังพวกเขาพบเพื่อนในหมู่ผู้ฝึกตนที่เรียนในสำนักเอกชนเมื่อทั้งสองฝ่ายมีชะตากรรมอันทรงพลังพวกเขาน่าจะได้รับผลประโยชน์เมื่อวันพิธีบูชายัญมาถึง ในวันนี้คืนนั้นมืดและหมู่บ้านก็หลับสนิทหมู่บ้านฝางทั้งหมดสงบสุขและผู้อยู่อาศัยจำนวนมากได้เดินทางไปในดินแดนแห่งความฝันพวกที่ไม่ได้นอนกำลังฝึกฝน ทันใดนั้นลำแสงอันเจิดจ้าก็สว่างขึ้นในหมู่บ้านฝางรัศมีลึกลับเล็ดลอดออกมาข้างนอกและลงมายังหมู่บ้านล้อมรอบทั้งหมู่บ้านภายในนั้น ทั้งหมู่บ้านค่อยๆสว่างขึ้นปรากฏเป็นสีทอง เย่ฟู่เทียนก็ลืมตาขึ้นมาทันใดเขามองออกไปนอกหน้าต่างแล้วลุกขึ้นและออกไปข้างนอกเขารู้สึกว่าลานทั้งหมดถูกหอมด้วยรัศมีลึกลับหมู่บ้านก็สว่างสวยสวงแสงจ้างสร้างใสนับไม่ถ้วนเต้นรำต่อหน้าต่อตาเขาทิวทัศน์ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆยอ ในขณะนั้นผู้คนก็เดินขึ้นข้างเย่ฟู่เทียนทีละคนรวมทั้งผู้อาวุโสมาและหลิงน้อยอาวุโสมามองทิวทัศน์ที่เปลี่ยนไปต่อหน้าเขามีความปรารถนาในดวงตาของเขาเขากำลังจับมือของเด็กหญิงตัวเล็กๆมันคือหลิงน้อย ช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนักเป่งซวงอุนทานด้วยเสียงต่ำฉากก่อนที่เธอจะเปลี่ยนไปราวกับว่าพวกเขาอยู่ในพื้นที่ที่ทับซ้อนกันและกำลังเข้าสู่อีกโลกหนึ่ง วันพิธีบวงสรวงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นวิญญาณของบรรพบุรุษจะปรากฏจากนั้นพวกเจ้าทุกคนก็จะปรากฏในโลกของพวกเขาที่นั่นทุกท่านจะสามารถได้รับการเผชิญห้าอันตรายเย่น้อยข้าจะฝากหลิงไว้กับเจ้าผู้อาวุโสมาพูดกับเย่ฟู่เทียน วันพิธีบูชายัญเป็นเหตุการณ์สำคัญสำหรับหมู่บ้านฝางไม่เพียงแต่บุคคลภายนอกเท่านั้นที่ให้ความสำคัญชาวบ้านก็ทำเช่นกัน แต่ละรุ่นจะมีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้นใครก็ตามที่ได้สัมผัสกับวันพิธีบูชายัญจะไม่สามารถทำเช่นนั้นได้อีกเป็นครั้งที่สองสิ่งนี้ใช้ได้กับทั้งชาวบ้านและบุคคลภายนอก ชาวบ้านมักจะเลือกเยาวชนจากรุ่นต่อไปเพื่อสัมผัสซึ่งเป็นช่วงอายุที่เหมาะสมที่สุดอย่างไรก็ตามเนื่องจากพอวกเขาเองเคยประสบกับมันมาก่อนและไม่มีโอกาสทำเช่นนั้นอีกต่อไปการร่วมมือกับบุคคลภายนอกจึงเป็นทางเลือกที่ดี ดังนั้นผู้อาวุโสหม่าจึงมอบหลิงน้อยให้กับเย่ฟู่เทียนและขอให้เขาดูแลนาง เย่ฟู่เทียนเข้าใจโดยธรรมชาติผู้อาวุโสมาหวังว่าเขาจะปล่อยให้หลิงน้อยได้รับการเผชิญหน้าอันตราย หลิงน้อยก็จะมีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้นที่จะทำเช่นนั้นดังนั้นเมื่ออาวุโสมาเลือกเย่ฟู่เทียนชาวบ้านจำนวนมากจึงวิพากษ์วิจารณ์การตัดสินใจของเขาพวกเขายังล้อเลียนผู้อาวุโสมาโดยบอกว่าเขาเลือกเย่ฟู่เทียนเพราะเขาไม่มีทางเลือกอื่น ปล่อยเธอให้ข้าเย่ฟู่เทียนตอบในขณะที่เขาพยักหน้าหากพวกเขาสามารถพบการเผชิญหน้าอันตรายได้จริงๆเขาจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อดูแลหลิงน้อย ด้วยความเข้าใจล่าสุดของเขาวันพิธีบูชาบูญเป็นโอกาสเดียวสำหรับเยาวชนในหมู่บ้านที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของพวกเขา บุคคลที่น่าเหลือเชื่อมีโอกาสที่จะกลายเป็นคนที่เหมาะสมมากขึ้นสำหรับการฝึกฝนในขณะที่ผู้ที่ยังไม่ตื่นขึ้นถึงความสามารถของพวกเขาก็มีความหวังที่จะทำเช่นนั้น มีข่าวลือว่าเจ็ดเทคนิคศักดิ์สิทธิ์ในตำนานของหมู่บ้านมาจากวันพิธีบูชายัญและสามารถหาได้จากภายใน จนถึงวันนี้เทคนิคศักดิ์สิทธิ์สองในเจ็ดยังไม่ปรากฏ ย้อนกลับไปตอนนั้นพ่อแม่ของหลิงน้อยเสียชีวิตเนื่องจากไม่สามารถฝึกฝนได้นี่อาจเป็นหนึ่งในความเสียใจของอาวุโสมา ทุกสิ่งต่อหน้าต่อตาของเย่ฟู่เทียนยังคงเปลี่ยนไปไม่นานหมู่บ้านก็หายไปเงาของอาวุโสมาก็ค่อยๆเบลอและหายไปเป็นเรื่องมหัศจรรย์อย่างยิ่งที่คนที่อยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ฟุตจะหายตัวไปจากสายตาของพวกเขา เมื่อทุกอย่างชัดเจนขึ้นพวกเขายังคงยืนอยู่ที่เดิมอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้อยู่ในลานบ้านแล้วแต่กลับปรากฏตัวขึ้นในอีกโลกหนึ่งแทน ที่นี่รัศมีศักดิ์สิทธิ์ส่องลงมาจากท้องฟ้าสถานที่นั้นเต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์เมื่อมองไปในระยะไกลดูเหมือนว่าพวกเขาจะสร้างแคว้นศักดิ์สิทธิ์ที่งดงามวังศักดิ์สิทธิ์ลอยสูงในท้องฟ้า นี่คืออาณาจักรโบราณศักดิ์สิทธิ์ใช่หรือไม่เย่ฟู่เทียนพึมพำกับตัวเอง สวยมากหลิงน้อยกล่าวขณะมองไอไกลเกลี่ยนเกลี่ยมองไปที่หลิงน้อยข้างๆเขาเธอยังมองเห็นมันผู้อาวุโสมากล่าวว่าเมื่อเข้าสู่ดินแดนนี้ต่างคนต่างมองเห็นสิ่งที่แตกต่างกันบางคนสามารถเห็นการเผชิญหน้าอันตรายในขณะที่คนอื่นไม่สามารถทำได้ นี่เป็นโลกมายาหรือไม่ ในระยะไกลเงาเคลื่อนตัวผ่านท้องท้องไปยังพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ห่างไกลออกไปเย่ฟู่เทียนจับมือหลิงน้อยขณะที่ร่างของเขาลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า ใกล้ๆกันนั้นมีคนเหลือบมองไปทางพวกเขามู่หยุนซูก็อยู่ท่ามกลางฝูงชนเช่นกันมีเด็กหนุ่มที่มีนิสัยไม่ทอนรมดาอยู่ข้างๆเขาซึ่งควรเป็นพันธมิตรของเขา พี่เทียโถหลิงน้อยตะโกนอยู่ข้างๆเย่ฟู่เทียนเขาหันศีรษะไปรอบๆและมองลงไปด้านล่างร่างหนึ่งกำลังวิ่งเท้าเปล่าอยู่บนพื้นอย่างบ้าคลั่งร่างนี้เป็นวัยเยาว์มันคือเทียโถเขามาที่นี่โดยลำพังโดยไม่มีเพื่อนนอ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนเดียวที่ไม่มีเพื่อนเขาวิ่งไปรอบๆคนเดียวอย่างบ้าคลั่งด้านล่าง หลิงน้อยเด็กหนุ่มทักทายหลิงน้อยในขณะที่เขาเงยหน้าขึ้นและทักทายเธอกลับดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนทำดาร่างงอของเย่ฟู่เทียนลอยลงมาจนกระทั่งเขายืนอยู่ต่อหน้าเถี่ยโถเขาถามว่าเจ้าอยู่ที่นี่คนเดียวเหรอ อืมเถี่ยโถตอบในขณะที่เขาพยักหน้าท่านพ่อบอกว่าข้ายังคงได้รับชะตากรรมเพียงลำพัง เย่ฟู่เทียนเล่าเรื่องราวของผู้อาวุโสมาเทียตาบอดเองไม่ไว้ใจคนนอกเลยเขาไม่ต้องการเป็นพันธมิตรกับใครดังนั้นเขาจึงอยากจะให้เถี่ยโถสัมผัสกับวันแห่งพิธีกรรมเพียงอย่างเดียว มากับพวกเราเถอะเย่ฟู่เทียนเชิญเถี่ยโถเกาหัวของเขาอย่างลังเล พี่ชายเถี่ยโถมากับข้าและลุงเย่ลุงจะดูแลเจ้าเองหลิงน้อยกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนของเธอเถี่ยโถพยักหน้าด้วยรอยยิ้มโง่ๆบนใบหน้าของเขาเขามองไปที่เย่ฟู่เทียนและกล่าวว่าขอบคุณมากลุงเย่ ไปกันเถอะเย่ฟู่เทียนกล่าวขณะอุ้มทั้งสองคนและข้ามท้องฟ้าด้วยกันมุ่งหน้าตรงไปข้างหน้าบนท้องฟ้าของโลกนี้ลำแสงสีทองส่องลงมาจากเบื้องบนพวกเขาดูพราวยิ่งพวกเขาก้าวไปมากเท่าไหร่แสงสีทองก็ยิ่งสว่างขึ้นเท่านั้นดูเหมือนว่าจะเปล่งประกายจากแคว้นศักดิ์สิทธิ์ นั่นคืออะไรในขณะนั้นเย่ฟู่เทียนถามกลุ่มของเขาขณะที่มองไปข้างหน้าที่นั่นเขาเห็นกองทัพใหญ่สองกองต่อสู้กันอย่างดุเดือดบนท้องฟ้าเบื้องบนอย่างไรก็ตามไม่มีออร่าเล็ดลอดออกมาจากการต่อสู้ของพวกเขานั่นหมายความว่ามันเป็นภาพลวงตาและไม่ใช่ของจริตงออาจจะเป็นเพียงแค่ภาพที่เคยอยู่บนโลกนี้ก็ได้ ลุงเย่เจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรหลิงน้อยถามข้างๆเย่ฟู่เทียนขณะที่เธอมองเขาด้วยสายตาที่ไร้เดียงสาของอเธอ เย่ฟู่เทียนมองดูนางและถามว่าเจ้าไม่เห็นหรือ หลิงน้อยส่ายหัว ข้างๆพวกเขาสายตาของเซียชิงหยวนและคนอื่นๆจ้องมองไปที่เย่ฟู่เทียนพวกเขามีรูปลักษณ์ที่ค่อนข้างแปลกอ สิ่งนี้ทำให้เย่ฟู่เทียนเข้าใจดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนเดียวที่ได้เห็นฉากนี้ พวกเจ้าทุกคนมองไม่เห็นหรือเย่ฟู่เทียนถามเสียงต่ำพวกเขาส่ายหัวสำหรับพวกเขาไม่มีอะไรรออยู่ข้างหน้า